นะฮะหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะครึ่งปีหลังเนี่ยปี 57ทำไมมันมีข่าวคราวมากมายเหลือเกินเกี่ยวกับดาราในวงการบันเทิงนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจนนี่กับคุณเอ๋ที่มีปัญหากันพลอยเชอร์มานเหวี่ยงนักข่าว
ครับบอส อ่า
รวมไปถึงเรื่องของเมย์ที่ออกมาแฉ สารวัตรโจ้นะฮะอยากจะรู้จริงๆถามหมอช้างดีกว่าขอต้อนรับหมอช้างทศพรศรีตุลาอรุณสวัสดิ์หมอ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ช้าง
คุณหมอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มันเกี่ยวกับราหูไหมหมอช้าง
อืม
อืม
ยังไง
ต้องบอกว่าข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเกิดขึ้นในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงของพระราหูพอดี
ครับ
ค่ะ
นะครับดาวราหูเนี่ยมีการเปลี่ยนราศีกันในช่วงวันที่ 30 มิถุนายน
ครับ
ค่ะ
เราลองสังเกตดูนะครับว่าละแวกแถวๆนั้น
อือหือ
นะครับมีหลายเรื่องเกิดขึ้นกับหลายคน
ใช่ ครับ
ของคุณ
ค่ะ
นะครับ
มีไหมอะช่วงนั้น
ไม่มี
เออ
ค่ะ
รอดไป
คุณแจ็คมีไหมคุณแจ็คมีไหมช่วงนั้นมีไหม
พอแล้วไหม
ของผมเรื่องลดน้ำหนักครับผม
ทำไมฮะ
ไม่ลงสักทีเลย
อันนั้นไม่เกี่ยว
ดวงผม
ราหู
เกี่ยวเหรอ
กับราหู
บังหรือเปล่าหรือ
เนี่ย
ราหูอม
อมราหูหรือยังไง
คุณกินคายพระราหูออกมาเดี๋ยวนี้
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผมอยากรู้ผมจะผอมไหมปีนี้
มันไม่ได้อยู่ที่ดวงนะแจ็ค
อ๋อไม่เกี่ยว
<laughs> มันอยู่ที่พฤติกรรมนิสัยลึกๆของเราแล้ว
อยู่ที่ใจอยู่ที่ใจ
โอเคโอเคครับ
นะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงที่เรียกว่าดวงดาวเริ่มเปลี่ยนนะครับมันก็ทำให้หลายเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าบังเอิญในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับ
ฮะ
2-3 เดือนเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าฤดูที่ดวงดาวมันแรงผิดปกติ
อ
อ่
ครับ
นะครับเรา
า
ืม
ก็จะเห็นนะมันมีข่าวความแรงหลายอย่างจริงไม่ใช่เฉพาะวงการบันเทิงอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ครับ
ในวงการอื่นก็มีความแรงด้วยเหมือนกันนะครับ
แล้วครึ่งปีหลังจะมีอะไรแบบข่าวช็อกวงการอะไรอีกไหมคะ
ผมว่าที่มานี่ก็ ยิ่งกว่าช็อกแล้วนะคือตั้งแต่ที่เกิดมาเนี่ยใช่เราใช้คำว่า
จะมี after shock ไหมคะ
after shock นะ
แต่
อืมจะมี
อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้แน่นอนเราจะไม่มีการคุยกันเรื่องการเมืองโดยเฉพาะในข่าวคราวมันเป็นไปได้ไหมคนก็เลยหันมาสนใจโดยเฉพาะในโซเชียลเรื่องวงการบันเทิงมากขึ้นนะหมอช้าง
อ่า
ก็เป็นไปได้นะผมว่าอาจจะเป็นเพราะว่าข่าวในด้านอื่น
อืม
ยังพูดกันไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่า
อืม อืม
อือหือ
จริงๆแล้วเนี่ยดาวที่มันมีผลจริงๆเยอะที่สุดเนี่ยก็คือราศีตุลซึ่งเป็นราศีที่มีผลกระทบกับวงการบันเทิงเยอะมาก
ครับ
อ
ครับ
นะครับพระราหูเนี่ยออกจากราศีตุลไปแล้วว่าจริงแ
ืม
ครับ
ต่ว่ามันยังมีดาวแรงๆซึ่งเป็นเรื่องโหราศาสตร์นะฮะดาวอังคารดาวเสาร์มาปะทะกันในราศีนี้เนี่ยซึ่งก็ส่งผลทำให้เขาเรียกว่าความแรงของวงการหรือว่าข่าวในเชิงเรียกว่าเป็นข่าวลบเยอะกว่านะ
มันจะมีอีกไหมเอามันจะมีอีกไหม
ค่ะ
มันยังไม่จบไม่ง่าย
หลังจากนี้ เหรอ
ในเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับแล้วก็ยาวไปถึงเดือนกันยายนทั้ง
ครับ ครับ
โอ้โห
ค่ะ
เดือนเนี่ยนะครับข่าวในเรื่องของวงการบันเทิงที่ ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นนะครับมันก็ยังมีหรือบางทีอาจจะเป็นภาคต่อ
ครับ
ภาคต่อของเรื่อง
แต่ว่าคุณเห็นอะไรแล้วแน่เลย
ต่าง
อ้าว
episode
คุณเห็นอะไรคุณบอกมาดาราคนไหนยังไงคุณบอกมา
ไม่ให้คือต้องบอกว่าการที่ดาวเสาร์เกิดขึ้นเนี่ยผลของดาวเสาร์ที่เกิดในราศีตุลเนี่ยส่วนมากเนี่ยดาวเสาร์เป็นดาวที่หมายถึงเรื่องที่เกิดจะต้องมี2ครั้งเสมอ
ใช่ ครับ
ครับ
ๆค่ะ
นะครับจะไม่ใช่เรื่องที่แบบครั้งเดียวจบ
แล้วมีไหมคะว่าแบบราศีไหนที่ต้องระวังว่าจะมีข่าวประเภทนี้เผื่อเป็นพวกเรา
อ่า
คือราศีที่เรียกว่ามีประเด็นแล้วกันนะฮะที่ต้องระวังเนี่ยหนึ่งก็คือช่วงนี้ก็จะมีราศีสิงห์
ค่ะ
นะครับเพราะว่าราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีคุณมดดำอ่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าไปทำเรื่อง อะไรที่เมืองนอกหรือเปล่านะฮะ
ไปกินเด็กไว้หรือเปล่าไปกิน
ไม่น่ามีไม่น่ามี <laughs> ไม่น่ามี
เออ
เด็กไว้หรือเปล่า
ไปกินแล้วไม่จ่ายหรือเปล่า
เออ
อะไรแบบนี้หรือไปขโมยของผมเห็นเขาไปขโมยถุงใครมาถ่ายรูปลง
เออ
โชว์ใหญ่เลยว่าซื้อของเยอะจริงๆมีอยู่ถุงเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่า
อืม
นะครับราศีสิงห์ก็เป็นราศีหนึ่งที่ต้องระวังนะครับกับ
ครับ
อือฮึ
อีกราศีหนึ่งเลยที่ติดกันเลยนะครับก็คือราศีกันนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
เป็นราศีที่เรียกว่าเป็นเจ้าภาพของการที่ดาวราหูเนี่ยเปลี่ยนในช่วงนี้พอดี
ครับ
เรายกตัวอย่างดาราสักท่านหนึ่งได้ไหมคะ
นะครับ จริงๆจริงๆราศีสิงห์เนี่ยก็ที่พูดมาเกริ่นมาตอนต้นเนี่ย
คือ
สองท่านที่เกริ่นมาเนี่ยคุณเจนนี่กับคุณพลอยเนี่ย
ครับ ครับ
สองคนนี้ก็ราศีสิงห์
ค่ะ อ
เอ้าเหรอ
ราศีเดียวกันนะฮ
จืริงป่ะ
ม
ะสองคนนี้ก็มีประเด็นมีข่าวขึ้นมาในช่วง ใกล้ๆกันพอดีนะฮะ
อ้าวแล้วหลังจากช่วงเดือนกันยาไปแล้วเนี่ยราศีสิงห์เนี่ยจะเป็นยังไงต่อ
ค่ะ
จริงๆราศีสิงห์ดีขึ้นนะฮะราศีสิงห์เริ่มจะดีขึ้นนะฮะแต่ว่าราศีที่กลับมาหนักขึ้นเนี่ยก็คือผู้ที่เกิดในราศีกัน
ครับ ครับ
นะครับหรือว่า17กันยายนถึง17ตุลานะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องฝากย้ำเตือนกันแล้วกันนะครับเพราะว่า
ครับ
อืม
ผลของราหูครั้งนี้ก็ไม่ได้ว่าเบานะก็เป็นผลที่ ถ้าเกิดใครเจอใครมีปัญหาเนี่ยอาจจะแรง
ครับ
มากเป็นพิเศษด้วยซ้ำไป
อาริยาเอฮาเกตล่ะหมอเห็นรูปชมพู่ที่เป็นปุ๋ยพรทิพย์ยัง
ครับ
โอ้เหมือนมากนะฮะ
คุณผู้ชมเนี่ยขอนำภาพ
อืม
เหมือนมากนะฮะ
นั้นขึ้นมาใหม่อีกครั้ง
เออ
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาพลอยชวาจัดงานวันเกิดและธีมก็คือให้ดารา
ใช่ค่ะใช่ธีมคือให้แต่งเป็นย้อนยุค 90s นะคะแล้วเนี่ยคุณชมพู่ก็แต่งเป็นคุณปุ๋ยพรทิพย์
คุณชมพู่แต่งเป็นคุณปุ๋ยพรทิพย์ได้เหมือนมาก
ครับผม
ไม่ว่าเนี่ยจะเป็นกระบงกระบังอะไรเงี้ยไหนพูดถึงชมพู่สิหมอว่าจะยังไงต่อ
เนี่ย จริงๆชมเนี่ยน้องชมเนี่ยอยู่ในราศีเมถุน
ครับ
ครับ
นะครับแต่ว่าเมถุนเนี่ยเป็นราศีที่มีข่าวดี
ครับ
นะครับอาจจะไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอย่างเดียวนะฮะผมเชื่อว่าข่าวดีในเรื่องของงานนะครับความ
อืม ค่ะ
อืม
สำเร็จหรือว่าสิ่งที่เขาคิดกำลังจะเริ่มต้นนะครับจริงๆต้องบอกว่ากลุ่มของราศีเมถุนเองเนี่ยหลังจากเดือนนี้ไปเนี่ยจริงๆก็
ครับ
ค่ะ
คือเข้าสู่เดือนกันยานะครับถือว่าเป็นเดือนที่เรียกว่าถ้าเกิดสมมติจะมีละครมีอะไรใหม่เนี่ย
อือฮึ
ครับ
นี่ไงทรายสีเพลิง
โอกาส เปรี้ยงปร้าง
กำลังจะ on air
นะครับ
ผมว่าเปี้ยงแน่
ความ
ใช่
ดังเลยล่ะ
คึกคักของ
ทรายสีเพลิงเนี่ย
ชมพู่เนี่ยต้องสร้างกระแสที่ดีเข้ามา
อือฮึ
เอาละครับและสำหรับคนทั่วไป
นะครับ
ครับ
ที่ไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงนะฮะราศีไหน
อ่า
ควรจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างหลังจากนี้เป็นต้นไปหมอ
ฝากเตือนสิ้นปีกันแล้วกันนะครับก็คือว่าในช่วงปลายปีนี้นะครับเราพูดถึงพระราหูไปแล้วนะครับแต่ว่ามัน
ช้าง
ครับ
ยังเหลือดาวอีกดวงหนึ่ง
เออ
ซึ่งเป็นดาวที่หลายคนกังวลใจเหมือนกันนะครับคือดาวเสาร์นะครับกำลัง
คือ
ค่ะ
จะย้ายราศีในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับซึ่ง
ครับ
อืม
มี2ราศีนะครับที่ต้องเตือนกันนะครับก็คือคนที่เกิดในราศีพฤษภและก็คนที่เกิดในราศีพิจิกนะครับสองราศีนี้
<gasps> พิจิก
ดูแลหน่อย
โอ้
เรา
พฤษภทำไมฮะ
สองคนเหมือนกันเหรอ
นี่
โดน
ดาวเสาร์โดนดาวเสาร์หมดเลยฮะ
ตายแล้ว
ทำไมอ่ะโดน
ไว้
ทั้งรายการเลยฮะ
อะไรครับโดนอะไรฮะ
ทำไมอะคะ
คือต้องบอกว่าพระเสาร์เนี่ยไม่ได้เป็นดาวที่แย่เสมอไปนะ
ครับ
ครับ
ฮะแต่ว่าหนึ่งคือมันจะเป็นราศีที่ทำให้งานเราหนักมาก
อ่า
ของเดิมสมมุติคุณวู้ดดี้ทำอยู่5วันเนี่ยอาจจะกลายเป็น7วัน คือคนที่ทำอะไรอยู่ 2-3 อย่าง
ตื่นมาคุย7 วันเหรอครับ
อ่ะดีนะครับ
นี่เป็นสิ่งที่ดีอันนี้เป็นสิ่งที่ดี
ดีไหมฮะหรือว่าไงครับผมวัดว่าไง
คุณอยากจะมาเหรอครับเสาร์อาทิตย์ไม่แต่เพื่อคุณผู้ชมเรามาได้
เออนั่นน่ะดิ
ใช่ใช่
แต่ต้องขอบอกปีที่ผ่านมาเรามีความรู้สึกพิจิกเนี่ยเราเตรียมงานกันเยอะ
ครับ
ครับ
เพราะสังเกตเนี่ยถ้าในแง่รายการเนี่ยเราจะพอเพียงมาก
อ่า
ครับ
เราทำแค่นี้แต่ผมมีลางสังหรณ์ว่าปีหน้ามันจะลงมือจริงๆแล้วล่ะ
ปีหน้าเนี่ยกลุ่มราศีพิจิกจะเป็นราศีที่งานหนักที่สุด นะครับมีอะไรเข้ามาเยอะมากที่สุด้
โอ
แล้วเงินเยอะไหมคะ
แน่นอนนะอาชีพแบบนี้คงไม่ใช่งานการกุศล
งานหนัก
ราศีพฤษภกับพฤษภเป็นไงอาจารย์ราศีพฤษภ
พฤษภก็ถือว่าเป็นราศีที่เหนื่อยพอๆกันแหละนะครับเป็นราศีที่ต้อง
ไม่เราไปด้วยกันไง
แบบ
ใช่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 
ไปด้วยกัน
เราพ่วงกันหมดอ่ะ
แล้วอย่างนี้ผมถามอีกหนึ่งอาจารย์
ถูก
ครับ
ผมรู้สึกว่าการดูดวงมันงมงายไปหรือเปล่าฮะแล้ว ทางอาจารย์เนี่ยได้บอกไว้ว่าคือทางรอดและรวยของอาจารย์คืออะไร
คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญนะในเรื่องของดวงเรารู้ก็อย่าไปกังวลใจนะครับที่เรามาพูดมาเตือนกันเนี่ยก็เพื่อให้ทุกคนเนี่ยหาโอกาสในเรื่องของการเตรียมตัว
อ่า
ครับ
นะครับการเตรียมตัวที่ดีมีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยในเรื่องของคำพยากรณ์ก็ดีนะครับในเรื่องของการทำบุญอะไรแบบนี้นะครับซึ่ง
ครับ อืม
ค่ะ
ก็แนะนำอย่างหนังสือที่บอกมานี่นะฮะก็เป็นหนังสือที่ไม่ได้มีแต่เรื่องดวงอย่างเดียวนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ที่เราพูดกันเนี่ยดาวราหูดาวเสาร์เนี่ยบางคนบอกเอ๊ะ ไหว้ไม่ถูกไม่รู้ต้องไปที่วัดต้องเดินทางไปไกลหรือเปล่าจริงๆคุณเปิดหนังสือเล่มนี้เล่มเดียวเนี่ย
ครับ
สวดมนต์ไหว้พระสวดพระราหูสวดพระเสาร์อยู่ที่บ้านได้เลย
อืม จบเลย
จบเลยนะครับเล่มเดียวจบเลยแล้วก็เป็นทางรอดและรวยในครึ่งปีหลังนี้อย่างแน่นอน
อืม
ให้อาจารย์ช้างแจกหน่อยดีกว่าเช้าวันนี้อาจ
นะครับ
ค่ะ
ารย์พูดเองเลยดีกว่าไหมฮะ <coughs> ผมว่าน่าจะเข้าใจมากกว่าพวกเรา
ถูกต้องครับผม
ต้องทำอะไรยังไงบ้างเช้านี้ครับอาจารย์
นะครับสำหรับ5รางวัลนะครับผู้โชคดีนะครับก็ส่ง
ค่ะ
SMS มาให้เป็นพิธีกรเพิ่มอีกคนหนึ่งดีกว่านะครับเพียงคุณพิมพ์ทีนะครับเป็นวรรคแล้วก็ตามด้วยราศีเกิดของคุณครับส่งมาที่ 4111997 ครับ
ครับ
4 ตอง 1997 ด่วนเลยนะครับ
5 รางวัลด้วยกัน
อ่า
อาจารย์ช้างมาทีไรเนี่ยรู้สึก ไม่เหนื่อย
ถูกต้อง